Ladies and gentlemen, it gives me enormous pleasure to welcome you to this graduation ceremony for the Faculty of Arts and Art Design and Architecture.
บอกว่าตื่นเต้นมากๆนะคะด้านหลังเวที
Kritikan Pederick.
ได้แล้วนะคะ สำหรับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะ เป็นไงคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับ next step of my life นะคะ แล้วก็เจอกันนะคะในเพจ Lukunoo UK นะคะ Hi, nice to meet you. สวัสดีค่ะ Lukunoo UK นะคะ พอดีเดี๋ยววันนี้นะคะฉันจะมาคุยกันนะคะกับเพื่อนๆนะคะ ทุกคนนะคะ เนื่องจากว่าวิดีโอที่เราโชว์ไปนะคะ เป็นวิดีโอในงานรับปริญญาเมื่อปีที่แล้วของแชมป์นะคะ ที่แชมป์ได้แต่งตัวเป็นนี่เลยนะคะ ตอนนี้ช่วงมิสอะไรทั้งหลายแหล่นางงามไทยกำลังมาแรงนะคะ ก็เลยนะคะ จะมาเล่าสู่กันฟัง ใครก็ตามที่เคยติดตามใน Socialcam นะคะ แล้วทีนี้ก่อนที่แชมเล่น YouTube เนี่ยแชมก็เล่น Socialcam มาก่อนนะคะ ก็เริ่มมีคนติดตาม แล้วก็พอมาถึงช่วงของที่แชมได้ลดน้ำหนักนะ แล้วก็ลงในพันทิปนะคะ ก็เริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นนะคะแชมก็เลย ตอนรับปริญญานะคะแชมก็เลยแบบว่า คิดว่าเนี่ยนะคะที่จะแต่งตัวในการรับปริญญานะคะ ก็เลยแบบว่า จัดเต็มจัดธีมเลยนะคะ ว่าอยากจะได้ธีมนางงามนะคะ สาเหตุนะคะว่าเนี่ยฉันจะเล่าให้ฟังว่า ทำไมฉันถึงต้องแต่งตัวบ้าๆแต่งตัวแบบนี้นะ เพราะว่ามันมีความหมายค่ะสำหรับแชมป์นะคะฉันคิดว่างานรับปริญญาคืองานสำคัญของคุณ คืองานสำคัญของนักศึกษา ไม่ได้งานที่เกี่ยวกับเรื่องของพิธีอะไรก็แล้วแต่นะ งานรับปริญญาก็คืองานที่เราร่วมสนุกกับเพื่อน ร่วมสนุกกับครอบครัว ดังนั้นนะคะแชมป์ได้ตัดสินใจว่าเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตของแชมป์เนี่ยนะคะ กว่าจะเรียนสำเร็จกว่าจะนู่นนี่นั่นมาได้ แล้วจริงๆแล้วอะค่ะสำหรับแชมป์นะแชมป์คิดว่าปริญญาที่มีค่ามากที่สุดสำคัญมากที่สุด ปริญญาชีวิตค่ะ ดังนั้นนะคะแชมเลยคิดว่าเนี่ยแล้วทำไมล่ะ ถ้าเกิดว่างานรับปริญญาฉันเนี่ย ฉันอยากที่จะเป็นอะไร ฉันอยากที่จะทำอะไร ฉันก็ต้องทำให้เป็นวันที่พิเศษที่สุดของฉัน ซึ่งในต่างประเทศนะคะ เขาไม่ได้คิดถึงเรื่องจุดนั้น ซึ่งหากเรามอง หากเราเอาพิธีกรรม หากเราเอาอะไรออกไปแล้วเนี่ย วันรับปริญญาก็คือวันที่เราต้องสนุก สนุกกับครอบครัว สนุกกับเพื่อนๆ แล้วหลายๆคนที่เรารู้จักเนี่ยเข้ามาแสดงความยินดีกับวันที่สำเร็จของเรา ถึงแม้นะคะว่าเนี่ยปริญญามันก็เป็นแค่กระดาษใบเดียวส่วนตัวนะคะ พอจบมาปุ๊บเนี่ยใบปริญญามันก็คือแค่กระดาษใบเดียว แต่สิ่งที่มีค่ามากกว่ากระดาษใบเดียวก็คือประสบการณ์ ก็คือการ พบเพื่อน การพบสังคมใหม่ๆ ที่คุณได้เรียนรู้ในรั้วมหาลัย ทั้งหมดทั้งหลายเหล่านั้นนะคะ มันก็คือประสบการณ์ชีวิต ฉันเชื่อว่าเนี่ยน้องๆดูพี่แชมหลายๆคนบางคนไม่มีโอกาสได้เรียนนะคะ น้องๆขาอย่าท้อนะคะ อย่าท้อ ตั้งใจทำงาน ตั้งใจพัฒนาชีวิต วันหนึ่งก็จะเป็นวันของน้องค่ะ มันไม่มีใครแก่เกินเรียนหรอกค่ะนะคะ ซึ่งแชมก็จะมาเล่าถึงเรื่องประสบการณ์ส่วนตัวของแชมให้เพื่อนๆฟังนะคะ ครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งในวัยเด็กของแชมนะคะ ซึ่ง แชมโดนเพื่อนล้อมากนะคะ โดนเพื่อนล้อว่าอีดำ อีขี้เล อีผี สารพัดนะคะ เนื่องจากว่าเนี่ยเราเกิดมาเราเป็นคนผิวคล้ำแล้วอีกอย่างนะคะ วัฒนธรรมไทย สังคมไทย ค่านิยมของคนไทยนะคะ ทุกอย่างตามกระแส นะ เขาก็เชื่อกันว่าเนี่ยผิวขาวคือผิวที่สวย ผิวขาวคือ อะไรที่สุดยอด คนผิวดำคือคนสกปรก คนผิวดำคือคนจน วัฒนธรรมพวกนี้นะคะ มันเข้ามาที่หลัง เนื่องจากว่าเราไปตามแฟชั่นของชาติอื่นๆเขา หากคุณได้เรียนประวัติศาสตร์ของไทย หากคุณได้อ่านหนังสือตำราประวัติศาสตร์ไทย หรือว่าตำราที่ฝรั่งเขาเขียนถึงประเทศไทย คุณรู้ไหมคะว่าคนไทยสมัยก่อนเนี่ย สีผิวก็สีผิวเข้ม คนไทยคือคนที่สีผิวเข้มนะคะ คนไทยไม่ได้ขาวเหมือนหยวกกล้วย ไม่ได้ฉีดกลูตาไทโอนเหมือนในยุคปัจจุบันนี้นะ ความงามนะคะ ความงามของผู้หญิงไทยเนี่ย จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้อยู่กับสีผิวอะผู้หญิงทุกคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะอ้วน คุณจะผอม คุณจะดำ คุณจะขาว คุณจะต่ำ คุณจะเตี้ย ผู้หญิงทุกคนมีความสวยเหมือนกันทั้งนั้นค่ะ ก็เหมือนดอกไม้แล้วค่ะ บางคนชอบดอกกุหลาบ บางคนชอบดอกบัว บางคนชอบดอกเยบิล่า บางคนชอบดอกกล้วยไม้ เรามีความชอบต่างกันค่ะ แต่ดอกไม้ทุกดอกนะคะ มันก็มีความงาม แล้วมันก็มีความสวยที่แตกต่างของมัน แต่ว่าการที่แบบว่าใครเขาจะเลือก ที่จะดอมจะดม มันก็ต้องขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคล อะไรหลายๆอย่างอะค่ะ ที่รวมกันมันกลายเป็นสิ่งที่ยูนิค มันกลายเป็นสิ่งที่ ทำให้นะคะ คนคนนี้มีเอกลักษณ์ในตัวตนฉันรู้สึกว่ามันน่าเศร้านะ ซึ่งสังคมปัจจุบันอย่างเนี้ยนะคะ ฉันรู้สึกว่ามันน่าเศร้ามากเลยที่แบบว่า หลายๆคนนะคะ ฉันคิดว่า ขาดความเป็นตัวตนของเราเองนะคะ เนื่องจากว่าอะไรก็ตามกระแสอะไรก็ตามแฟชั่น ตามแฟชั่นไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ แต่มันผิดที่อยู่ว่าอย่าตามแฟชั่นจนลืมความเป็นตัวตนของคุณเอง แล้วดังนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลเลยเนี่ยว่าทำไม แชมป์ถึงได้ตัดสินใจในงานรับปริญญาปีที่แล้วเนี่ยฉันถึงตั้งใจว่าเนี่ยฉันอยากจะแต่งเป็นมิสควีนฉันอยากจะแต่งธีมนางงาม เพราะว่าฉันคิดว่าเนี่ย ฉันอยากจะใช้งานรับปริญญาของแชมป์เองเนี่ยนะคะให้เป็นเวทีที่ฉันจะแสดงงานศิลปะ ที่ฉันจะแสดงงาน performance ที่ฉันจะทำให้ทุกคนเนี่ยกว่าไม่รู้กี่ร้อยคนนะคะเป็นพันเลยเนี่ยสายตาคนเนี่ยที่นั่งเรียงกันอยู่เนี่ยเป็นพันคนในหอประชุมในโรงละครนะคะในหอรับปริญญาเนี่ยนะคะแชมป์อยากให้ทุกคนร่วมสนุกต่างมีความสุขต่างหัวเราะนะคะต่างหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป มันมีความสุขค่ะ กับแชมป์ด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะแชมป์เลยคิดว่าเนี่ยมันคืองานศิลปะ แล้วงานศิลปะนะคะที่แชมป์ได้แสดงออกมาเนี่ยมันคือศิลปะที่ว่าด้วยเรื่องประสบการณ์ ศิลปะที่ว่าด้วยเรื่องว่าทุกคนน่ะศิลปะคือชีวิตนะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะในชีวิตประจำวันเราเนี่ย มันคือศิลปะค่ะ ศิลปะคือทุกๆสิ่งของชีวิต แล้วอีกอย่างนะคะ ก็คือบอกว่าในวัฒนธรรมไทยเนี่ยเราก็รู้ใช่ไหมคะว่าเนี่ยคนไทยเราให้ความสำคัญกับเรื่องความสวยความงาม สารพัดสารพันเลย แล้วทำไมล่ะคะ จากคนที่ไม่ได้สวย จากคนที่ไม่ได้อะไร ไม่ได้มีมง ไม่ได้มีตำแหน่ง ฉันอยากจะสื่อความหมายออกมาว่านะคะ ทุกๆคนมีสิทธิ์เป็นนางงามด้วยกันหมด ทุกๆคนมีสิทธิ์ที่จะสวยเหมือนกันหมด ทุกๆคนมีสิทธิ์ที่จะเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ที่คุณอยากจะเป็น และนั่นก็คือความหมายที่ฉันได้สื่อออกมาค่ะ ซึ่งนะคะ ในความเป็นจริง ฉันอาจจะไม่มีมง ในความเป็นจริง ฉันอาจจะไม่ใช่นางงาม ในความเป็นจริง ฉันอาจจะไม่ใช่ ใครที่มีหน้ามีตามีชื่อเสียง แต่สิ่งที่ฉันมี คือความเป็นตัวตนของฉันเอง และฉันเชื่อว่านะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่ติดตาม Lukunoo UK ต่างก็มีความเป็นตัวตนของคุณเอง เราตามแฟชั่นได้ เราตามกระแสได้ แต่เราอย่าลืมตัวตนของเราเอง เอาในสิ่งที่ดีมาพัฒนาชีวิตเรานะคะมันไม่มีหรอกใครที่แบบว่าดี 100%หรือว่าใครที่จะเลว 100%นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะหยิบส่วนไหนดีของเขามาใช้ ส่วนไหนไม่ดี ก็ไม่ต้องเอา ฝากไปแค่นี้ละค่ะ ยังไงนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับ ทุกท่านนะคะที่ติดตามเนาะตอนนี้ก็มี 4,000 กว่าท่านแล้วนะคะที่ติดตามเนาะ